สวัสดีท่านผู้ชม FC นะครับ วันนี้ก็พามาลงคลองนะครับ ไปดักหนูไม่ได้ เพราะว่าฝนตกครับกระหน่ำมา2 วันติดเลยอ่ะเดี๋ยวไปเก็บมุงดักกุ้งกันครับ ไปดูผลงานหลังแรกกันครับผม จะมาหรือไม่นะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะตกอีกหรือไม่ โอ้ปูก็หลังแรกก็พอได้ครับ พอมีตัวเข้าครับฝนแรงครับเมื่อวาน อากาศแปรปรวน ปูหนึ่งตัวครับ กุ้งอีกนิดหน่อยครับผมหลังที่สองครับ ตามมาเลยครับผมโอ้โหโอ้โหปูครับปูเยอะแยะเลยครับอันนี้ นี่ครับ ปูเพียบเลยครับ เก็บครับผมหาครับหลังต่อไปครับผมเมื่อวานนี้น้ำเขาสูบกันจะแห้งแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกมาเติม2 วัน เต็มอีกเหมือนเดิม โอ้ยยิบไปแล้วยิบไปแล้วครับมุงสีช่องครับเป็นแบบนี้นะครับ มุงสีช่องก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ตัวยึดมันน้อยครับ หมานปูครับหมานปู ไปต่อไปครับผม ตรงนี้อีกหนึ่งลังครับผม ยาวๆครับ ยาวๆกันไป กินทางบกไม่ได้ก็ลงน้ำครับ หุ้ยโอ้ยปลาช่อนติดครับโดนปูแทะไปนะครับ ปูก็เยอะโห ดูปลาช่อนตัวยังใหญ่ <laughs> โอ้ย เอาไปไว้ใส่เกลือได้อยู่ครับ ปูเพียบเลยครับอันนี้ ปู10 กว่าตัว ดูดำขึ้น <laughs> โอ้ไปครับหลังต่อไปได้เลย ตอนเช้านี้ก็อากาศดีนะครับมีเมฆมีหมอก ตอนเย็นก็ไม่รู้จะเป็นแบบไหน ฮึบ ฮึบ ลงไปไกลเลยครับอันนี้ ฮึบ ปูอีกเหมือนเดิมครับผม ปูก็ทำกินได้หลายเมนูนะครับ ทั้งลาบทั้งต้มทั้งแกง ได้หมดครับทำน้ำยาปูก็ยังดี กุ้งไม่ค่อยเข้าเลยครับ เพราะว่า ฝนตกฟ้าแรง กุ้งเดินหมดครับ หลังต่อไปข้างหน้านี่เลยครับ ลุ้นครับลุ้น กุ้งกระโดดออกจากหลังเลย โอ้อีกแล้วครับผมปูเพียบโอ้ยกุ้งก็ได้ครับอันนี้ อีอุ้ยกุ้งได้เยอะครับ โอ้ตัวใสๆสวยๆเลย มาต้องได้สักอันแล้วนะ ครับผม เก็บครับ ตรงนี้อีกหนึ่งลังครับผม ป่ายพังนะครับตรงนี้ กิ่งไม้ลอยมาครับ เดี๋ยวค่อยแกะ ออกก่อน ขึ้นมาก่อน อันนี้ไม่มีปู ได้เป็นกุ้งนิดหน่อยนะครับ ห่างกันแค่2 เมตร กุ้งเข้านิดหน่อยห่างกันนิดเดียวเอง มุมนี้ครับผม สองหลังคู่เลย หุบไปแล้วมั้ง นั่น โอ้ ได้กุ้งยกครับหลังนี้ อึ๊บ หนึ่งสอง ก็ถือว่าคุ้มนะครับการใช้งาน ดักทุกวันนะครับ ดักทุกวันแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปทุกวันนะครับ กลัวจะเบื่อกันครับผม หลังต่อไปก่อนครับ กิ่งไม้ก็มากองรวมเลยเนาะ โอ้หักอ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 ัก เหมือนมีเบ็ดใคร มันมีเบ็ดใครติดไม้มา <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้ ยืดยืด ปู5-6 ตัวครับ ได้เก็บก่อนครับผม ตรงนี้อีกหนึ่งล่างครับผม เยี่ย ดินอ่อนเลย เมื่อวานนี้ฝนตกแรงจริงๆโอ้ปลาช่อนขึ้น ไปกินลูกปลานะครับปุ๊บเลย เสียงดัง โอเคครับ อันนี้ได้เป็นกุ้งเยอะน้อยครับ ปูอีกหนึ่งตัว โอเคพอได้ครับไปหลังต่อไป ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับผม หมัดไม้โน่นโยนไปโน่น น้ำแห้งโยนไกลนะครับ แต่น้ำมาครับ <laughs> ไอ้ยะ โอ้โหปูเพียบกุ้งก็ได้เยอะนะครับอันนี้ เดี๋ยวว่าไปเชียว ให้ดูนะครับ นี่โอ้โหหนักตึ๊บเลย ปูก็เพียบกุ้งก็ได้นะครับนี่ ไปหลังต่อไปครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับผม อีกหนึ่งหลัง โยนไกลไม่เข้าก็ต้องโยนมันไกลๆนะครับโอ้ยปูมาแล้วปูมาแล้ว ปูมาแล้วครับ โอ้กุ้งก็มาครับผมมาพร้อมกันครับ เพราะมันอยู่ในยอดักอันเดียวกัน โอ้น้ำไหลลงจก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  ตกแรงจริงๆเมื่อวานนี้ ฟ้าก็แรงฝนก็แรงนะครับ เพียบเลยครับผม ไปเดี๋ยวดูหลังต่อไปกันครับ วาง เหลี่ยมกัน ไหนนี่ อึ๊บ อึ๊บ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  พอได้ครับนิดหน่อยปู3-4ตัว เก็บ โอเคครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ โอ้โห โอ้เลย โอ้โหปูปูปู พอได้กินครับพอได้กินนี่ น้ำขุนนะครับ น้ำที่โคลนลง ไปเดี๋ยวไปดูเก็บรังต่อไปกันครับ นะครับ ดูอีกหลังนะครับ สองหลังสุดท้ายนะครับผม โอ้โหปูเพียบเลยครับเดี๋ยวค่อยๆยกครับ หนัก อือหือ อือหือหนักจริงๆ หนัก โอ้โห โคตรปูครับโคตรปู นี่10 กว่าตัวเลยครับปู ไอเก็บครับ ดูอีกหลังครับ หลังสุดท้าย ตามมาเลยครับ นี่นะครับ ท้ายสุดของวันนี้ครับ ชัน ลื่น โอ้โห ปู ปู พัง มุ้งพัง พัง มุ้งพัง อึ๊บ เดี๋ยวครับ ต้องลงไปข้างล่างแล้ว ไม่งั้นจะมุ้งพังแน่นอน โอ้ อุ้ย เดี๋ยว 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 หุบก่อน จะพังแน่ๆ เอ๊ะ อุ้ย เพียบเลยครับปูนี่ อึ๊บ นี่ครับผม ผลงานหลังสุดท้ายก็ยังได้ปูอีกเพียบนะครับ ก็สรุปผลงานนะครับ วันนี้ได้ปูมากกว่ากุ้ง ปูประมาณ 4 โล ครับผม ถ้าชอบคลิปยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ หากินก็ต้องได้กินนะครับผม ลำลากันครับผม สวัสดีครับ เยี่ยม